สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้มาใส่บ่วงครับผม บ่วงดีด สไตล์พรานไก่เหมือนเดิมครับ ครั้งที่แล้วหมานไปนี่ รูปทรงลักษณะอย่างเงี้ยครับนะ มียางยืด บ่วงก็ บ่วงนี่สูงประมาณ 70 เซนครับ บ่วง 70 เซน บ่วงดีดครับ ลวดนี่ก็ลวด 2 เซนครับ เบอร์ 10 2 เซน ตามนี้เลยครับ ท่อ PVC แล้วก็เป็นลวดใหญ่ครับ อีก 1 เส้น แล้วก็ยางครับผม เอา รุ่นวันนี้ว่าจะหมานนะครับ มากับพรานน้อยของเราครับผม <laughs> เอา เดี๋ยวเราไปหาใส่เบ็ด เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวหาใส่บ่วงกันต่อครับผม ไป วันนี้ว่าจะหมานหรือเปล่าเนาะ แบบนี้ว่าอยู่ไหมครับพี่น้อง มันเตียนเตียนไหม เอา เดี๋ยวลองดักไว้ครับ วักดักไว้ปากรูเลย เอา ดักไว้นี่เลย ชอบปากรูครับผม <laughs> โอ้โห ทางเตียนเริ่มเลยครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหม เอา ดักไว้ แบบนี้มันจะอยู่ไหมพี่น้อง นี่ กัดหญ้าใหม่ๆ นี่ครับ มันใหญ่ยังเนาะ ทางเตียนๆ ครับ มันรอยกัดหญ้าใหม่ๆ เลย พอมันวิ่ง ทางเตียนเริ่มเลย ใหญ่ยังเนาะนี่ เอา เดี๋ยวจัดไว้ครับ เนาะ อุ้ย น่าจะลง รอยมันกุยครับ กัดหญ้า วันสองวันนี่นั่น ภาวนายังไม่ย้ายเด้อ อยู่นี่แหละเด้อเนาะ ทางอย่างเนียนเลย โอ้ นู่นนู่น ทางมัน นี่ ทางเข้าทางออกมันครับพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้วที่นี่ ได้การ ได้การ มาทางนี้บ่ ไม่มา ทางมันมานี่เด่น เรามันเดินไปหนูครับ เดินผ่าน เตียนเริ่มเลย อาจจะไปทางนู้นเลย เอา เหมาะ มันจะใหญ่มาคืนนี่ก็ไม่รู้นะ แต่รอย โอ้โห ดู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  มีรุ่น มีรุ่น โอ้โห พี่น้อง พี่น้องคิดว่ามันอยู่ไหมน่ะ นี่ป่องปะเนาะเลย ป่องอย่างสวยครับ น่าจะเป็นหนูครัวนะครับ นี่ เดี๋ยวดักกันไว้ครับ ทางอย่างโคตรงามครับผม ผมก็จะเสียบไว้ตรงนี้แหละ ว่ามันทางผ่าน มีตัวแน่นอนแหละ ผมว่านะ ดูรูนู่น ดูป่องครับ อย่างงาม ดู หรือมันใหญ่เลยก็ไม่รู้นะ ไม่น่าใหญ่นะ เอา เดี๋ยวใส่กันไว้ครับผม แต่ว่าทางกับเตียนเริ่มเลย เนียนคลิก อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะ นี่ รูมัน ส่วนมากทางเข้าทางออก พี่น้องคงจะรู้เนาะ ถ้าหนูมันมาจากนี่เนาะ ผมจะดักบ่วงไว้เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเดือยน่ะ ไว้ฝั่งทางนี้ครับ พอหนูมันวิ่งมาชนบ่วงปุ๊บ มันจะดีดทันทีเลยครับ สมมติว่าถ้าเราเอาไปไว้ฝั่งนู้น พอหนูมันติดปั๊บ มันจะยังไม่ดีดครับ มันเว้นแต่มันชักคอออกครับ ถึงมันจะดีดเนาะ บางทีมันก็หลุดครับเนาะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะ นี่เขาวิ่งมานี่ชนตุ้ม ดีดปึ้งเลยครับ รูมันอยู่ฝั่งนี้เนาะ รูมันอยู่หัวคะน้านี่ แน่นอนครับ รับประกัน แน่นอน ป๊าด ป่องนี้พี่น้องเอ้ย คักๆ แท้ๆ อย่างนี้เลย สู้แน่นอนครับ คุณไปกินนู่น นู่น นี่ รูจะวัดไปเลย รูอย่างหลายเลย วันนี้เห็นรูหลายเลยครับ เอ้า ก็ดักทางลงอะเนาะ ดูทางครับ ทางลง ทางหากินเลยแล้วนี่ ไหวปอง ไหวปอง เดี๋ยวไปหา ถ้ารูปแบบนี้จะอยู่ไหมพี่น้อง เนียนกิ๊กปะนี่นะ มันย้ายไปเลยนี่ครับ เดี๋ยวลองดักไว้เนาะ เผื่อจะอยู่ครับ นี่ ดักไว้ตรงนี้เลย ทางมันไปทางนี้ครับ โอ้ ดังทางอย่างเตียนเลย ถ้าอยู่ก็อยู่แล้วเนาะ ถ้าไม่อยู่ก็ย้ายไปแล้ว แต่ไม่รู้ไปย้ายไปไหนเลยนะ แต่ละรูครับ เนียนเปาะ เนียนเปาะเลย อันนี้จะใส่ไว้ จะหน้ารูดีไหมเนาะ ยังงามครับพี่น้องเอ้ย ข้างบนก็ยังเตียน ย้ายไปเลยนี่ เอา จัดเต็ม มีอะไรดิ้นโยกเจ๊กโยกเจ๊กครับผม หนูติดบ่วงดินี่ โอ้ <laughs> พอดีจะกลับมาใส่บ่วงเพิ่มครับ นั่นนั่นนั่น เออ ไอ้ยา เออ อุ้ย ตัวใหญ่อยู่เปล่า อุ้ย เสร็จทีนี้ ได้แล้ว แต้มหนึ่งครับ โอ้ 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 ดึงบ่วงผมเขารู้แล้ว หมานแล้วครับ ใส่ยังไม่เสร็จเลย ติดบ่วงแล้ว ใส่จะออกมา นี่ใส่ไปหลายซะด้วยล่ะ ฝั่งนี้ ติดแล้วครับ หนึ่งแต้ม อ่ะ เดี๋ยวขอ ปลดกันครับผม ยอดเลยครับ บ่วงดีดผมเนาะ ถือว่าหมานเลย ติดตอนกลางวันเฉยเลย บ่วงดีดติดกลางวันครับ <laughs> หนูวิ่ง ตะวันยังไม่ตกดินเลยครับ ใส่หนูด่วนหากินเนาะ มันก็ครึมๆ เนาะครับเนาะ ติดแล้ว เดี๋ยวก็ใส่กันต่อครับผม ใส่เอากินค่ำแหละ หมานเฉย หนูติดกลางวัน ใครเคยเห็นเนาะ หนูติดกลางวันเนาะ ปาด ใส่บ่วงมาตั้งนาน ไม่เคยเห็นสักทีครับผม หนูติดกลางวัน เป็นกลางวันเฉยเลย วันนี้ข้าวฝนเต็มเปี้ยเลยครับ ฝนกำลังจะตกนะนี่ เสียงรถเกี่ยวข้าวก็ลืมๆ ส่วนทางนี้ก็เกี่ยวหมดแล้วครับ นี่พาลูกชายมาหาใส่หนูกัน ดูว่าจะหมานหรือเปล่าเนาะ ไป หาดูกันต่อครับ หาตามปลวกนี่แหละครับ ส่วนมากมันที่ชอบอยู่ตามปลวกนะ ลองดูครับ ก็เหมือนมีคนใส่แล้วดา ผมก็อาจจะมาทีหลังครับ <laughs> ที่จะหมานไม่หมานเขาลุ้นอีกทีครับผม ปีนี้ก็เกี่ยวข้าวจมน้ำกันหลายเลยครับเนาะ ฝนมันตกบ่อย พวกนี้มันเคยอยู่ ส่วนมากถ้าเคยอยู่มันก็อยู่ครับเนาะ บางทีมันก็ไม่อยู่ มันก็ย้ายหนี ส่วนมากจะเป็นหนูท้องขาวเนาะ ที่ส่วนมากจะอยู่ครับ คงไม่มีแล้วครับ ไปรถครับ แบบนี้ ดักเสร็จแล้วครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวมายามกันรอบดึกกันครับผม ประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วเนาะ โอ้ น้ำยังเต็มเปี้ยอยู่เลยครับ ไป บ่วงประมาณ 40 กว่าหลังครับ เดินทางกลับบ้านกันครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้ย วันนี้ฝนตก วันที่ฝนตกครับ กู้บ่วงกันครับผม แฉะเลย เมื่อคืนฝนตกแรงครับ บ่วงก็ไม่ได้มายาม ฝนตกอย่างแรงเลย ดูนะ ขัง คือเมื่อวานนี่มีน้ำดิ มาลุ้นกันว่ามันจะมีตัวหรือเปล่าครับเนาะ แถมเมื่อคืนนี้เขาเกี่ยวข้าวตรงนี้ด้วยครับ บ่อนที่ผมดักนี่ หนูจะออกไหม ไปลุ้นกันครับผม จุดนู้นครับ ตรงนี้ ดักไว้สามจุดครับ พื้นที่นี้ เดี๋ยวไปดูกัน ตรงนี้นะมีลุ้นครับ จุดแรกมาลุ้นกัน บ่วงผมเป็นไง ออกบ่ ไม่เห็นมีดีด ไม่เห็นมีดีดสักรังเลย หนูมันจะเดินวิ่งอยู่ ไม่เห็นมีดิ้นแล้ว นี่หนูวันนี้มันไม่ออกนี่ มันใหญ่แล้วนี่ <laughs> รอยมันเข้ามาเกี่ยวเขา รอยทางหนูครับ โอ้ ขี้ถมบ่วงผมด้วย นี่หนูนี่ครับ โกยถมบ่วงผม เอ้า มันน่าจะมีตัวครับตรงนี้ แต่ว่าไม่ติดบ่วงครับ ไม่วิ่ง เหมือนจะวิ่งรอยนี่ รอย จะวิ่งรอยนี่นะนี่ รอยเตียนๆ นี่ครับ วิ่งในนา รอบนอกไม่วิ่งครับ เอา เดี๋ยวไว้มาดักวันหลังครับ รู้มองแล้ว จุดที่สองครับผม หนูเหมือนจะอาจจะไม่ออกครับผม เพราะว่าวันฝนตกเมื่อคืนเนาะ หรือยังไง หรือมันต้องออกมาหากินเลยเนาะ ประมาณนั้น เอา จุดที่สองของเราตรงนี้ จุดนี้ก็ใส่ไว้บนคันนาเลย จักใส่ตรงไหนเลย ไม่ได้แผ้วไว้ <laughs> ไม่ได้แผ้ว ไม่ได้อะไรไว้เลย แต่รูมันอยู่ตรงนู้นครับ รอยมันกัดจาน รูมัน อุ้ย มีวิ่งไหมนี่ รอยมันซูนๆ อยู่นะ ครับของผม เดี๋ยวเดินดูก่อนเนาะ รอยรูมัน ไม่เห็นซูนเลย ไม่ซูนครับ ไม่ออกหรือเปล่า ไม่ออกครับ เดี๋ยวต้องมาวัดไว้ฝนหยุดก่อนเนาะค่อยมาจัดกันอีกครับ มีจุดหนึ่งครับ ถ้าหนูไม่ออกก็แปลว่า ฝนมันตกเนาะ มันมีรูอยู่ครับ ไหนล่ะ นี่ ไม่ดูทางอะไร เนียนคลิก ทางหนูครับ อย่างงามเลย เฮ้ย อันนั้นลักล่ม ลักล่ม ติดอันนั้นหรือเปล่า อุ้ย พันอุ้ยปุ้ย พันอุ้ยปุ้ย นั่นไง มีตัว มีตัว โอ้โห โดนแล้ว นั่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวหนึ่ง อุ้ย ลักหมดเหรอ โอ้ ไม่ล่ม อ่ะ จัดไปหนึ่งแต้ม เห็นแล้ว หมุนนี่ปุยอยู่อย่างนี้ครับเนาะ หลักมันไม่ล่ม รอยคุยรอยอะไรมาก็เยอะนะครับ รอยทาง อ่ะ ถ่ายไกลๆแล้วกันเนาะ หวังดีทำงาน จัดไป นี่ดักคู่ครับ ดักไว้คู่ ติดข้างล่างข้างบนครับ ทางครับ พอได้กับข้าวแล้วครับ พอได้กับข้าวแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอจัดการกันเด้อ สวยด้วยนะ ตัวงามๆครับ พอได้ ติดเอวเลย ผมทำบ่วงใหญ่ไว้ครับ ติดเอว เอว ไปไหนไม่รอดแน่นอน โอ้ย เป็นหนึ่งผลงาน ไปกันครับ มาอีกหมายหนึ่งครับ หมายที่แล้วได้ตัวหนึ่งเนาะ แต่ก็ยังมีตัวอยู่ ยังเหมือนฝนตกมันไม่ค่อยออกครับ ดูหมายนี่กัน หมายนี่ก็เหมือนหนูจะอยู่แต่ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่าครับ มาลุ้นกัน ดักบ่วงเห็น มีดีดหรือเปล่า คือมันตั้งตรงติงนี้เข้าไป ไม่เห็นมีดีด ฝนมันตกนะผมว่า บ่วงไม่ทำงานเลย ไม่ดีดเลย สงสัยจะไม่มีตัว เงียบขี้รี อ่ะ เดี๋ยวเก็บบ่วงครับ อ้าว มาอีกจุดหนึ่งครับผม จุดเมื่อกี้ไม่ได้สักตัวเลย โอ้ ทางอย่างงามครับ นี่ อันรูนี่มั่นใจครับ เพราะมันมีปล่องกินข้าวกลางนาเนาะ ไม่รู้มันจะวิ่งหรือเปล่า วันนี้เนาะ เพราะฝนมันตก เดี๋ยวไปดูกันครับ ไม้นี่ค่อนข้างมั่นใจ แล้วเป็นไม้นี่ก็หนูออกกลางวันด้วยครับ เมื่อวานนี่ดักมาแล้วมา จะมาใส่บ่วงอีก ติดตัวหนึ่งครับ ดีดตึกๆเลย มันเงียบแล้วไป เงียบขี้ดีเลย ฝนมันตก หนูไม่ออก ดูทางครับพี่น้อง หนูไม่ออกครับ เนียนคิกเลย ทางเต็มเล่มเลย หนูไม่ออกครับ นี่สา มันเป็นหนูตัวเดียวนี่ รูใหญ่กันเด้อนั่นน่ะ เห็นไหมน่ะ ป่องนั้นครับ หนูไม่ออกครับวันนี้ อ๋อ ไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ ไว้โอกาสหน้ามาใส่อีก มีอีกจะคันเลย เก็บบ่วงครับ ชุดนี้ปีกายเคยได้ไปตัวหนึ่งครับ เหมือนมันอยู่รูเก่าอีกแล้ว ปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ดักไว้ประมาณสามคัน ทางก็มีแต่ โอ้โห คักไหมล่ะ ทางมีแต่เตียนๆ เนียนๆ ดู เตียนไม่มาครับ ไปสองคัน ไม่มีศูนย์เลย ไป เหลืออีกจุดหนึ่งครับผม จุดสุดท้ายแล้ว จุดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกัน มีตัวครับผมนี่ เป็นหนูก็ โอ้ รอยดีดเด้ ดีดทุกหลังเลยครับ เหมือนหนูจะอยู่เลย ตรง แต่ไม่ติด ได้มายาวนี่แหละ โอ้ ดูมัน มีนั่นแหละดิ เดี๋ยวไว้ทีหลังเนาะ เดี๋ยวดูฝากก่อนนะ อ่ะ พี่น้อง ก็ถือว่ามาใส่ ไหนวะ อ่ะ คู่บ่วงเสร็จแล้วครับพี่น้อง ผลงานก็สองตัวครับ กับบ่วงดีด พอดีเมื่อคืนฝนตกครับ สงสัยหนูมันไม่ออกครับผม ก็เห็นอยู่หลายรูอยู่นะ แต่เหมือนหนูมันไม่ออกครับ แต่มาสองตัว ตัวหนึ่งอยู่ที่บ้านตัวหนึ่งครับ ก็พอได้กับข้าวไปครับเนาะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาซ้ำอีกครับผม ถ้าฝนไม่ตกนะ พอดีฝนมันตก หนูไม่ออก มีแต่รู ใหญ่ๆเลยแหละ เอา รอติดตามชมคลิปหน้าครับผมว่า จะได้ไหม หมายนี้เด้อ จำไว้ครับผม <laughs> หมายนี้แหละ เดี๋ยวมาซ้ำแน่นอนครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ถือว่าได้การอยู่ครับ บ่วงดีดของเราเนี่ย ของผมเนี่ย หมานอยู่ ถือว่ามีตัวก็โอเคแล้วเนาะ